เนื่องจากคลิปนี้มาจากไลฟ์โดยในไลฟ์มีเพลงติดลิขสิทธิ์จึงทำให้ผมต้องพากย์เสียงเอง ต้องขออภัยด้วย
แป๊บนะขอเช็ค Discord ก่อนว่าอัปเดตยังอ่ะ เอ้าไอ้เหี้ยเลื่อนอัปเดต เลื่อนอัปเดตเป็นสามทุ่มว่ะน้อง ไอ้เหี้ยกูไปเล่นเอดีกว่าอ้าฮ่า
A few moments later.
One more hour
เอาเรียบร้อยเลื่อนจริงด้วยว่ะเลื่อนหนึ่งชั่วโมงฟิตเลื่อนหนึ่งชั่วโมงอะคุณดูกูไม่ต้องเล่นแล้วมั้ง
ต้องขออภัยในมลพิษทางเสียง สวัสดีครับผมอบิส สรุปอัปเดตประจำวันที่ สิบเก้า เดือนหนึ่ง นอกจากจะ delay สองชั่วโมงแล้ว ยังอัปเดตน้อยอีก โดยจะมีอะไรบ้าง เชิญชม ที่เกาะใหม่จะมี เอ็น พี ซี โจรสลัดสำหรับรับ quest โดยจะให้เราไปตกแบตเตอรี่ใหม่ทั้งหมด โดยแบตเตอรี่ใหม่จะอยู่ที่น้ำวนของเกาะใหม่ ถ้าคุณตกจนได้ปลาแรๆครบแล้ว แต่ยังขาดปลากากอยู่ แนะนำให้ลองหวนคืนสู่วานรดู เมื่อตกครบแล้ว อย่าลืมมาเช็คที่แบตเตอรี่ก่อน ไม่งั้นจะส่ง quest ไม่ได้ bubble ใหม่จากกิจกรรมนี้ มีเสียงด้วยนะเออ ส่วนที่เหลือก็ของเติมใหม่ ซึ่งแน่นอนว่ากูไม่มีตังค์ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้ เป็นอัปเดตที่สั้นชิบเลย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วย สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณที่รับชม